นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นคลิปเปิดของเกม Dislyte นะคะ โค้งสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะคะ 12 ชั่วโมงก่อนตู้ออกนะคะ เหตุการณ์วันสิ้นโลกนะคะ <laughs> เธอรู้สึกว่าแบบดวงไม่ค่อยจะดีเลยแบบมาไม่รู้สึกถึงดวงเลย แต่ก็คิดว่าก็อาจจะมาก็ได้ ก็หมดตัวไปเลยนะคะ เกมนี้เราก็ไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ เอามาลุ้นกันว่าจะได้สักกี่ทองนะคะ หลังจากนี้เนาะจริงๆว่าจะเปิด 30 แต่มันดูไม่จุใจ เรา comeback ทั้งทีก็เปิดให้มันหมดตัวไปเลยสิคะใช่ไหมล่ะทุกคน นะแล้วฉันอัดหรือยัง อัดแล้วไหมอัดแล้วนะคะ เอาจากคลิปด้วยทำมาหากินก่อน เปิดไปเลย10 roll แรกวันบาทนะคะศรัทธาไปล่ะศรัทธานะเพราะเจ้าพ่อป๊อปมาแล้วนะคะ ทองไปเลย จะก็แจวดจุดก็แจวดจุดก็แจวดตังหายง่ายขนาดเลยเหรอเกมนี้หายากมากเธอ ว้ายเปิดมาก็ทองเลยว้ายสมการ comeback เจ้าพ่อแถบ อุ้ยออกเลยปะ อุ้ยเธอ กูเปิดเกนชินต่อเลยอีห่า ลงดีขนาดนี้ โอ้ย ว้ายฉันเพิ่งดูคลิปมาว่าเขาเปิดได้อีตัวนี้ฉันก็ได้จริงๆอุ้ยอย่าบอกว่าโพไซดอนนะเพราะคลิปนั้นมันเป็นโพไซดอนน่ะ <laughs> มันมีโพไซดอนอีเซรีนน่ะในกลุ่มอ่ะมีคนโพสต์อยู่ อะไรอ่ะเฮียนะ ว้ายเซรี เลิศนี่ เก่งมากตัวนี้ โอ้ย ลดเธอลดไม่ไหวเปิดมาก็กี่แล้วนะคะ เอามาเปิดกระซาก่อนนะเดี๋ยวเมา เลิศไม่ไหวแล้วนะคะเรื่องนี้อุ้ยเปิดมาก็ทองเลยอ่ะ แต่หน้าตู้ไปไหนออลลี่ไปไหนคะ อุ้ยคุณต้นก็เล่นใช่ไหม เฮ้ยสองทองไหมช่วงนี้กับสีทองนะทองไหนน่ะMUT 28หรือ27สิจือลือไหม อุ้ยม่วงลุ้นนิโคลิน ฉันว้ายลุงอ๋อ3 ดาวลุง โหมันต้องเป็นม่วงลุงนะถึงจะเป็นใยนิโคลีนอะ จบค่ะแพ็คนี้ก็คือต้มเล้งปล่อยผ่านไป สรุปดวงเกมอื่นบูดนะ <laughs> ว้าย โอเคมาปลดดาวม่วงนะคะ
Inspiration.
สีดาวครบยังวะสีดาวยังไม่ครบเลย ครบแล้วมั้ง อาจจะครบแล้วเพราะว่าเดี๋ยวแต่พวกตัวอันนี้ ข้ามได้ไหมอะ ไม่เป็นไรเปิดไปเลย เอามาต่อนะคะเปิดให้มันหมดเหรอ เปิดมันหมดเลย เริ่มเลย จริง ม่วงอีกแล้วไม่ลุงไหมถ้าลุงมันจะเห็นในนี้เลยป้าในอุโมงค์อ่ะ ไว้ลุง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 เธอ ลุงนะแสงมันมีจริตจริตหน่อยๆอ่ะ นิโคลีน นิโค นิโคปะ ว้ายเยพีทเยแมงป่อง
Dead subject.
เลิศ อุ้ยแมงป่องเก๋ แมงป่องมันเลิศนะ เออ เอาหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วข้ามข้ามข้าม เอออุ้ยแมงป่องเลิศอุ้ยได้ตัวใหม่เธอวันนี้ตัวใหม่ 2-3 ตัวแล้ว3 ตัวแล้วนะคะ เปิดให้หมดไปเลย กดรบ นี่เอาให้หมด นี่ กดของรางวัลเพราะอุ้ยนี่ legendary มันเป็นหน้ามาใช่ไหมเอาหล่อคนเมจิกก็เล่นหล่อแรงนั้นเรื่องนี้อ่ะกด เตสไหนตัวตัวหน้าตู้คือเธอจะเปิดมา200กว่าโลหน้าตู้อยู่ไหนอ๋อเอาดีๆทองยัง ม่วงแล้วเหรออุ้ยอันนี้ดูสิถ้าจะม่วงลุงนะ ลุงเปล่าวะ ไม่ลุงอ่ะม่วงเฉยๆอีนิโคมันจะมาไหมเอาดีๆ ใครวะ อุ้ยได้แล้วว่ะอยากได้ตัวสีแดงอ่ะอยากได้คุณโล มันเป็นตัวแฝดนะเธอมันต้องมีคู่กันนะไม่งั้นมันจะขี้กากมากนะ เว้ยเอเลน่าบ้านยาง อ่ะข้ามไปเลย มาโทรต้มเล้งแล้วว่าออกทองเร็วหรอ เอาดีๆทองเร็วหรอ เปิดอีก20เองนะเนี่ย โจะโจะโจะจัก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 ม่วงลุงเท่ากับ <laughs> กระจายกันนี้มันเก่งนะ อีห่าอีดีก็คือฟ้ามันเลยนะคะเธอได้ม่วงยังไม่กดเท่านี้เลยอ่ะ ได้ลุงอันนึงเดี๋ยวรอดูลุงก่อนละกัน ลุงไหนคะว่า2ตู้ละเอาเถอะ เราก็ต้องเชื่อมั่นในความลุงพระโอ้ยอีลอเลี้ยว จบข่าวว่าเราจะสำนักนะ เรื่องนี้อ่ะ10โลสุดท้ายค่ะอุ้ยขาดอีก20เองหรอ อุ้ยขาดอีก20ฉันสุ่มได้อีกโลนะไปหาจากไหนดีวะเธอ อยากหาเอาไงดีอ่ะ จริงๆอยากจะเปิดสักรอ250ว้ายทองวันอีกแล้ว2ทองโอ้ยก่อนจาก หน้าตู้ไหมหน้าตู้เถอะ หมดแล้วเนี่ยเอาดีๆ มายังม่วงอะไร โอ้ ยอุ้ยตัวนี้มีโอกาส
Transform beauty into money
ออกด้วยเหรอตัว35 บาท
and reshape spring
ไม่ค่อยเจอเลย แฮะ
into a beat.
ดวงดีหรือว่าดวงไม่ดีวันเนี้ยเจอดังเนี่ย มาหน้าตู้หรือยังทองสุดท้าย ช้าจังวะ มาเถอะ มาเถอะ ว้ายอาเดสก็ดีก็ตัวเก่ง
Research into the miracles cannot be hindered.
หรือ เปล่าก็เก่งนะเก่งอยู่
Not by anyone.
อีอีและอีอีหน้าตู้มันอยู่ไหน rate up หน้าตู้ไม่ใช่หรอ กูงงมาก rate up หน้าตู้อุ้ยฮาเดสมันลดนะตัว PVP มันเนี่ย โอ้ ขาดอีกเท่าไหร่เอ๊ะขาดอีก10เองหรอเสียดายว่ะ อ๋อขาดอีก20เยอะเหมือนกันนะเอาดีๆเรื่องนี้ ไป shimmer นะคะ shimmer ได้1ใบ rate up ตอแหล อ่ะเปิด shimmer นี่ก็คือ3ดาวเธออย่าไปลุ้นแบบ6ดาวเลยเอาดีๆถ้าได้6ดาวนี่กรีดนะ shimmer 6ดาวนะ โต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  เท่าไหร่ จบแล้ว จบตั้งแต่มันเป็นฟ้าแล้วค่ะ ไปล้างหล่อโอ้ได้คุณอ้วนๆ อีห่าอีเวนแผ่นเสียงสีทองคืออะไรวะ แผ่นเสียงธาตุไหม อุ๊ยอัญเชิญได้3อันไหนดูหน่อยซิแผ่นเสียงธาตุคืออะไรอ่ะ รอบที่แล้วเราได้อีเจียงม่านมานะ สีม่วงมันการันตีม่วงปะหรือว่ามันตอแหล อ๋อมันตอแหล โอ้แต่รอบที่แล้วคือเจียงม่านนะ ผมเล็ง เดี๋ยวดูดิเปิดให้หมด หาจากไหน20วะหาไม่ทันละเสียดายจัง โอ้ ว้ายสีม่วง ตัวอะไรวะ ไหนกูจะได้ อ๋อได้แล้วว่ะตัวนี้ โอ้ยยอนน่ะ ยอนเราได้แล้วนะอ่ะได้นี้ตัวหนึ่ง พัดไฟเหรอ กระจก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  ม่วง จบค่ะชีวิต โอ้ยได้พี่ดูหล่อ สรุปก็คือหน้าตู้อยู่ไหน อีออลลี่อยู่ไหน นั่นสิเธออีออลลี่มันอยู่ไหนวะ ซังแม่งออลลี่วีน มันเป็นตัว PVP แบบจัดเลยอ่ะ ไหนดูหน่อยซีฮาเดสหรอ
And that's to win.
ฮาเดส
Eternal solitude?
อ๋อขโมย buff หรอ
Sounds ideal.
อันนี้ก็คุ้มกันเหมือนกันนี่มันก็หามัน ก็อีออลลี่ไม่ใช่หรอโอ้ยฮาเดสเลิศนุ้ยเซลลี่โทษได้เซลลี่ก็คือคุ้ม
Oh, time for some French horn practice.
เซลลี่เก่งปังๆนะลูก อ๋อเป็น buff เพิ่มโจมตีให้ทีมหรออุ้ยมีคุ้มกันด้วย เป็นแยฟันผุแบบอัปเกรดหรอ แยฟันผุนะแล้วก็ได้ใครอีกนะ ตึ๊บโอ้ยได้เจเซลีนด้วยนะ
Men are So heartless and most don't last.
ตัวรถเกียรเหรอ
Get diamonds.
ตอแหลมากอีตัวนี้ หน้าตาน่า จะเป็นไซเรนนะ
My dear fans, what would you like to listen to today?
แต่แบบ โอ้ ไซเรนจริงๆด้วยนะ คะ นี่แล้วก็ยายพิษนะ ตัวเมนหลักทีมพิษเลยนะเนี่ยไอตัวเนี้ย
Destruction. Proof of concept.
กระแจกกระแจกกระแจกอุ้ยเลิศถือว่าประสบความอยู่ในหลายๆอย่างนะคะ
Nothing really comes.
ก็คืออยากให้ฉันได้ทีม พิษสุดๆนะ
There's a mission ready to go.
ก็ดีแล้วล่ะ สองทองนะคะ หวานๆสำหรับรอบนี้นะคะ อีหน้าตู้ก็คือบูดค่ะอย่าไปเสียมากนะคะ rate up หน้าตู้นะ อ่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปเปิดพี่ออลลี่นะคะ ทุ่มสุดตัวโทยศแกงตั้งแต่คลิปหนึ่งยันคลิปนี้นะคะ พาสุดท้ายแล้วสำหรับพี่ออลลี่ออนใจของเรา ใครเปิดได้หน้าตู้ไหมหรือว่าออกกิโลก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะทุกคน ฉันไปเห็นเขามาคือ350โลอ่ะกว่าจะออกอ่ะ น่ากลัวจริงๆ